จากวันที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คุณครูสมสมัยเตโช ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร คุณครูสมสมัยเตโช เกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของคุณพ่ออินตาและคุณแม่บัวจันทร์อินทิโคตร ประวัติการศึกษา คุณครูสมสมัยเตโช จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านอากาศ จบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนพันนาวุฒาจารย์ จบการศึกษาระดับปวส จากวิทยาลัยพังโคนพาณิชยการ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูสกลนคร จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการสมรส คุณครูสมสมัยเตโช สมรสกับคุณครูมีชัยเตโช อดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนาน้อยดอนปอ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดา2คน 1. นายปฐมพงษ์เตโช 2. นางสาวชลมาศเตโช ประวัติการทำงาน คุณครูสมสมัยเตโช เริ่มทำงานในสังกัดกศน.อำเภออากาศอำนวย ในปีพุทธศักราช 2542 ในตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน และตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการ คือตำแหน่งครูกศน.ตำบลโพนงาม รวมอายุการปฏิบัติราชการ 22 ปี
ครับ ผมครับ ในฐานะข้าราชการครูนะครับ วันนี้ก็ถึงวาระนะครับ ที่มาบรรจบครั้งหนึ่งครับในการเกษียณอายุนะครับ ของ จะเรียกว่าพี่ใหญ่ของเราก็ได้นะครับคุณครูสมสมัยเตโชนะครับ ซึ่ง ท่านก็เป็นนักทำงานนะครับที่ ลงพื้นที่นะครับ ที่ได้ทำงานร่วมกันก็เป็นที่ น่ารักนะครับอบอุ่นนะครับ แล้วก็ มีความสามารถนะครับในการทำงานนะครับในพื้นที่โดยเฉพาะตำบลโพนงามนะครับ ซึ่งมันก็มีวาระของมันนะครับในการที่เราจะทำงานนะครับ ซึ่งในการเกษียณครั้งนี้ นะครับ ขออวยพรให้ คุณพี่หรือว่าคุณป้าสมสมัยเตโชนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับในการไปประกอบอาชีพนะครับในอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของลูกลูกหลานนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่าติดขัดอะไรในการทำงานนะครับ ทางกศน.อำเภออากาศอำนวยของเราก็ยินดีต้อนรับอยู่เสมอนะครับ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ในนามตัวแทนครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนอำเภออากาศอำนวยนะคะ เนื่องในวันเกษียณของครูสมสมัยเตโชนะคะ ในนามครูอาสาก็ขอมอบความระลึกถึงคิดถึงนะคะ ซึ่ง การปฏิบัติงานร่วมกันมาก็นานถือว่านานนะคะ10 กว่าปี คุณพี่สมสมัยเตโชนะคะ ก็ให้คำปรึกษาให้ความเป็นพี่เป็นน้อง ให้ความเป็นกันเองนะคะ ดูแลเหมือนญาติมิตรนะคะ ก็ในนามครูอาสาตัวแทนนะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ ขอให้รู้ไว้ว่าพี่สมสมัยเตโชนะคะ เป็นที่รักของทุกคนนะคะ เป็นที่รักของน้องๆทุกคน แล้วก็จะอยู่ในใจของน้องๆทุกคนเสมอไปนะคะ ขอให้เป็นพี่เป็นน้องกันตลอดไปนะคะ คุณพี่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอ้อยหวานค่ะ รู้สึกยินดีมากนะคะ ที่เป็นตัวแทนของครูกศนตำบล มากล่าวความรู้สึก เกี่ยวกับยายสมนะคะ วันเกษียณของยายสมนะคะ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปี 445เนาะ45นะคะ ยายแกก็เป็นคน ดีนะคะ ดูแลน้องๆ ช่วยเหลือทุกอย่าง มีอะไรก็แนะนำตักเตือนน้องๆนะคะ อยู่ด้วยกันมาก็มีแต่การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เป็นพี่เป็นน้องนะไม่มีอะไรมากนะคะ เวลาแกเกษียณไปก็คิดถึงกันเป็นธรรมดานะคะ แต่ส่วนดิฉันเองก็เจอกันบ่อยๆนะคะ เจอกันทุกวันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เมื่อยายเกษียณไปแล้วก็ขอให้ยายมีความสุขกับการทำงานภารกิจที่ยายมีตั้งใจ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุยืน <laughs> ดูแลน้องๆก็เป็นญาติเป็นพี่น้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันได้เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืม กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิจิตราพวงเงินนะคะ ครูกศนตำบลนาฮี ก็มา บอกความรู้สึก กับคุณครูสมสมัยเตโชนะคะ ที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ก็ ไม่อยากพูดอะไรมากกลัวน้ำตาไหล <laughs> คิดถึงนะคะ เสียดายด้วย แต่ก็ถึงวัยเนาะ ให้ แกพักผ่อน ให้พักผ่อนเด้อยายเด้อ ไม่ให้ไปทำงานไหน เกษียณแล้วก็ให้มาเล่นด้วยเด้อ อย่าไปซื่อๆใดมาเล่นน้ำแน่ ก็ขอให้ คุณครูสมสมัย เกษียณไปแล้วก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน สุขภาละให้ สบายสบายเด้อ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนเด้อรวยๆ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อย่าไปทำงานหนักเด้อ แก่แล้ว เราให้พักผ่อน ก็คิดถึง ก็เกษียณไปแล้วก็นำแต่สิ่งดีๆไปเด้อยายเด้อสิ่งที่บ่ดีก็ทิ้งไว้นี่ล่ะบ่ต้องเอานำไปเด้อก็มีแค่นี้ล่ะย่านให้จ้า
สวัสดีค่ะครูแต้มค่ะ วันนี้ก็จะมากล่าวเกี่ยวกับในงาน วันเกษียณของครูสมนะคะครูสมแต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้นะคะ มีฉายานะคะที่น้องๆ ที่น่ารักทุกคนตั้งให้คือยายสมนี้นะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่า จะอยากให้พี่สาวคนนี้นะคะ กลับมาแล้วก็ มาแบบว่าเวลาคิดถึงกันให้มาหามาเยี่ยมกันได้นะคะ แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับ พี่ที่จะเกษียณไปนะคะ พี่สมจะได้พักผ่อนยาวๆเลย ไปดูแลลูกๆหลานๆนะคะ น้องๆทุกคนก็จะรักและคิดถึงเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับ งานเกษียณของ อาจารย์สมสมัยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับ ได้เป็นที่พึ่งของน้องๆ ในที่ทำงานแห่งนี้ก็ยังคิดถึงอยู่เสมอนะครับ
ครับสำหรับอาจารย์สมสมัยเตโชนะครับ ผมก็เพิ่งย้ายมาอยู่ในช่วงประมาณปี 60 16 ตุลา 60 นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน กับอาจารย์สมัยเตโช ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่ทำงานอยู่ที่กศนอากาศนานพอสมควรนะครับ ก็ผ่าน ผู้บริหารหลายๆท่านหลายๆคนทั้งที่ท่านผู้บริหารที่เกษียณไปแล้วก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็น พี่ใหญ่ก็ว่าได้นะครับ มีประสบการณ์ในการทำงาน ผมจำไม่ได้ว่าคุณพี่เข้าตั้งแต่ปีไหนนะฮะแต่คิดว่าผม ต้องเข้าที่หลังแน่นอนนะครับอย่างในช่วงที่ท่านเกษียณอายุไปนี้ก็ขอให้ ท่านได้โชคดีนะครับ มีความสุขอยู่กับลูกกับหลานตลอดไปนะครับ แค่นี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ จะมากล่าวถึงคุณครูสมสมัยนะคะ เตโช พี่ สมสมัยเป็นคนที่น่ารัก คอยสอนและตักเตือนพี่ๆน้องๆอยู่เสมอในเรื่องการทำงาน นะคะ ในวัยเกษียณนี้ขอให้พี่มีความสุข กับ ในวัยเกษียณและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดถึงน้องๆก็แวะมาหากันที่สำนักงานได้นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูก็เป็นตัวแทนของพี่ๆสรชนะคะ จะมากล่าวความคิดถึงคุณครูสมสมัยเตโชนะคะ คุณครูสมสมัยก็เปรียบเสมือนเหมือนคุณแม่พวกเรานะคะ เพราะว่าแกก็จะคอยแนะนำคอยสอนอะไรต่างๆ ที่เราไม่รู้แกก็จะแนะนำนะคะ แล้วก็ในวันเกษียณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานนะคะ ถ้าคิดถึงกศนก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ